เดี๋ยวนี้นะคะ ใครที่ได้รถมาใหม่ หรือว่าเป็นรถมือสองหรือแม้กระทั่งเป็นรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่มีเครื่องเล่นที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยไม่ได้แล้วเนาะคุณต้าเนาะนี่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้นะเราสองคนนะคะ พาคุณผู้ชมนะมาอยู่กันกับรถ Ford Everest นะคะ แน่นอนล่ะเปิดหัวคลิปมาแบบนี้ลูกค้านำรถมาให้เราติดตั้งเครื่องเล่นแน่นอนล่ะ
ใช่ครับ
เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวอะไรคุณต้า
ตัวนี้นะครับเป็นตัว DiSync เนาะเป็น
ค่ะ
DiSync เป็นหน้าจอ 9 นิ้วแรม
ค่ะ
6 ROM 128 นะครับรุ่นก็
ค่ะ
9150 BT นะครับผม
นี่เลย นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมในการเปลี่ยนเครื่องเล่นจะต้องมีการเปลี่ยนชุดหน้ากากด้วย
ใช่ครับ
นี่ค่ะ ลูกค้าจะเปลี่ยนหน้ากากด้วย เปลี่ยนเครื่องเล่นด้วยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยมี control พวงมาลัยมา
ใช่ครับ
มีกล้องมองถอยมาจำเป็นที่จะต้องใช้
ใช่แล้ว ชุด CAN bus แบบนี้นะครับ
ชุดสาย CAN bus แบบนี้นี่ค่ะ
ชุดสายบวกกล่อง CAN bus แบบนี้ตรงรุ่นนะ
นี่แหละที่เราเรียกกันว่าเป็นเครื่องเล่นที่ตรงรุ่นก็คือจะต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยนะคะก็คือมีชุดสายมีหน้ากากตรงรุ่น
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
ทีนี้เราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในรถกันดีไหมคุณต้า
ได้ครับอ่ะ
ว่าหน้ากากเดิมๆเป็นยังไงหน้าเครื่องเล่นเดิมๆเป็นยังไงแล้วก็ของเดิมลูกค้าเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เอาละอ้าวขออนุญาตขึ้นรถนะคะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่เลยค่ะนี่คือหน้าเครื่องเล่นเดิมๆของลูกค้านะคะคุณผู้ชมดูจะมีเขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้มี
ใช่ครับ
control พวงมาลัยมานะคะเอาล่ะเดี๋ยวให้คุณต้าลองซิว่ารถลูกค้ามีกล้องมองถอยมาด้วยจริงไหมป่ะ นี่นะคะมีกล้องมองถอยมานะคะมีฟังก์ชันเดิมๆทุกอย่างมาเนาะคันนี้เพิ่งติดตั้งกล้องกับเราไป
ใช่แล้ว
นี่วันนี้นัดมาเปลี่ยนเครื่องเล่นต่อนะคะ
ใช่แล้วเป็นเครื่องเล่นเพิ่มเติม
เอาละคุณต้ามีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไว้ในส่วนแรกนี้ก่อนไหมเนาะถ้าอย่างนั้นเราตัดชึบไปให้ช่างเข้ามาติดตั้งก่อนเลยดีกว่าค่ะเรากลับกันมาที่รถ
ก็ยังไม่มีครับ ได้เลยครับผม
Ford Everest คันนี้กันนะคะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คุณผู้ชมอย่างแรกผมพาคุณผู้ชมมาดูก่อนเนาะหน้ากากนะคะเข้ารูปสวยงามเลยดูสิไม่ดูแบบรกสายตาเนาะสิ่งที่เพิ่มเติมคือได้หน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะกล้องมองถอยทำงานเหมือนเดิมไหมคุณต้าโชว์นิดนึงนี่กล้องมองถอยทำงานเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ เหมือนเดิมครับ เส้น เดี๋ยวมันจะมีเส้น
มีเส้นระยะบอกเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเส้นเลี้ยวด้วยใช่ไหมที่คุณต้าอยากจะบอก
ใช่ใช่ เมื่อกี้มัน นี่ครับ
นี่นะคะนี่เลี้ยวตามด้วยนะมีเส้นแยก
ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะ เดี๋ยว test เซ็นเซอร์ให้ดูด้วย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะคะ
เซ็นเซอร์ก็ขึ้นทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
นี่ ไม่ธรรมดานะบอกเลยนี่ค่ะ
ฟังก์ชันครบ
ฟังก์ชันยังเล่นครบคุณต้าน่าจะไกลมั้งคะอ๋อนี่ไงมาละ
ไม่ครับ
อึ๊บอึ๊บ นี่ค่ะใช้ได้
เนี่ยเห็นไหมฮะ
นี่มีบอกด้วยนะฟังก์ชันเดิมยังอยู่ครบครันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวคุณต้าทดสอบ
ใช่
control พวงมาลัยหน่อยได้ไหม
ได้ control พวงมาลัยนะครับ
ค่ะ นี่เร่งเสียงเพิ่มเสียง ลดเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นเห็นไหมคะ
ใช่ได้หมด
ดูที่มือคุณต้านะแล้วก็ที่หน้าจอนะคะ
ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการก่อสร้างบ้านอาคารต่าง
ใช้งานได้ตามปกตินะคะ
ใช่ครับ
นี่เรียบร้อยสวยงามทีนี้ฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมแชร์ Wi-Fi จากมือถือออกมานะคะแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้งานมาได้เลยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราจะใช้งานกันเนี่ยก็จะเป็น มันต้องเข้าเมนูตรงไหนเนี่ยรุ่นนี้หวังเข้าไม่ถูกหรอกคุณต้า
เนี่ยครับ นี่
อ่ะเนี่ยค่ะ หน้าเมนูจะเป็นแบบนี้คือ <laughs> ถ่ายหลายรุ่นเล่นหลายรุ่น งงตัวเองคุณผู้ชม
โหลดได้หมดแล้วก็ volume ตรงนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะ
นี่นี่ค่ะ
volume ตรงนี้ใช้ได้เหมือนเดิมเนาะ
แชร์ Wi-Fi จากมือถือ
ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็แอร์นะครับนี่ครับ ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะปรับตรงนี้ก็ได้
นี่มีโชว์ขึ้นด้วยเห็นไหม
ใช่มีสถานะพวกนี้ปรับได้หมดนะครับเนี่ยอุณหภูมิ
นี่ บอกเลย อันนี้เป็นใจความสำคัญของที่ร้านที่ร้านให้ความสำคัญมากนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนเครื่องเล่นทุกอย่างฟังก์ชันจะต้องใช้งานได้เหมือนเดิมการแสดงผลทุกอย่างต้องดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
นี่แบบนี้เลยคุณผู้ชมคะโอเค ถ้างั้นน่าจะประมาณนี้เนอะคุณต้าเนาะ
ประมาณนี้ครับผม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจนะ อยากจะติดตั้งเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นละปีอะไรนะคะ ติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่เราให้ไว้ได้เลยเนาะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ